ความรักก็เหมือนโนบิตะ ถ้าชิซุกะก็โนบิตะตกส้วม
ไปจากฉันได้แล้ว โอ้ย มันไม่เหลือเวลาจะกอดกัน สวัสดีทุกคนครับอยู่ผมพีซีนะวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมเมื่อกี้เปิดคลิปไม่ทันเพิ่งเพราะมีพี่คนหนึ่งผมเพิ่งเข้ามาพี่คนนี้เลย แล้วอยู่ไอเหี่ยวนะผมไอเหี่ยวไอเหี่ยวหอหอหอเล็กฮะกับพี่หอหอใหญ่ฮะไป
จี ฮะ
โอ้ยเฮียเนี่ย
ฮะอะไรอ่ะ
อะ
ตัวอะไรเนี่ยออกมาจากบ้านดิออกมาจากบ้าน หลังมึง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 
อุ้ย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 
โอ้ย อะไรนี่
ตัวอย่างนี่
อืมนางเงือกน้อยนางเงือกน้อย
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งกดขี่กดชิปแล้ววิ่งกดชิปแล้ววิ่งเลย ทางไหนวะเฮีย
เออ <laughs> อะไรอะไร
ไอ้เหี้ย กูไม่กลัวหรอกเมื่อกี้เมื่อกี้แค่ตาฝาดเมื่อกี้แค่ตาฝาดเฉยแค่กูไม่ได้กลัวหรอก เหรอวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
No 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 no
ใครมันเด้าศพกูมันอ่ะ เฮียอะไรเดี๋ยว
อ่าฝากกดติดฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยครับ
ครับเบบีมา
อ่า อุ้ย ไอเด็กบ้า